Honda BigBike excites the world.
ตอนที่ หก เทคนิคการขับขี่เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ หนึ่ง ในตอนนี้เป็นการรวบรวมอุบัติเหตุ top hits ต่างๆ ที่มักเกิดขึ้นในการขับขี่ BigBike พร้อมวิธีการรับมือกับเหตุการณ์คับขันต่างๆที่อาจเกิดขึ้น อุบัติเหตุจากมุมอับทางสายตา มุมอับทางสายตาของคนขับรถยนต์ สาเหตุหลักคือเหล่าไรเดอร์ไม่รู้ว่าตำแหน่งไหนคือมุมอับสายตาของผู้ขับขี่รถยนต์ที่จะมองไม่เห็นเรา ดังนั้นเมื่อต้องจอดหรือขับขี่ขนาบข้างรถยนต์ ควรเว้นระยะห่างประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรและไม่ควรอยู่ในตำแหน่งที่เป็นมุมอับสายตาของรถยนต์ รวมไปถึงรถบรรทุกขนาดใหญ่ก็มีมุมอับสายตาด้วยเช่นกัน มุมอับทางสายตาของผู้ขับขี่ BigBike สำหรับสี่แยกหรือทางแยกทางร่วมอย่าขับจี้คันหน้ามากไปให้ทิ้งระยะเพื่อการเบรกได้ทัน และทุกครั้งที่ต้องการเร่งแซงรถยนต์คันหน้าให้ประเมินสถานการณ์ว่าอาจมีรถที่เลี้ยวออกมาจากเลนฝั่งตรงข้ามเสมอทั้งนี้ก็เพื่อลดอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิด มุมอับทางสายตาในช่วงทางโค้ง สำหรับทางโค้งมักจะมีมุมอับสายตาจากสิ่งปลูกสร้างหรือทางโค้งองศาแคบให้เหล่าไรเดอร์ขับชิดซ้ายและไม่ควรเบี่ยงออกทางขวามากเกินไปเพราะอาจมีรถที่ขับสวนเลนมาทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ใช้ทักษะการ lean out เพื่อเพิ่มทัศนวิสัยในการมองเห็นช่วยให้สามารถมองเห็นรถที่จะสวนมาได้ในมุมมองที่กว้างและปลอดภัยยิ่งขึ้นทริคสำคัญเมื่อเหล่าไรเดอร์ต้องขับขี่ผ่านมุมอับสายตาต่างๆให้คิดอยู่เสมอว่ารถยนต์จะมองไม่เห็นรถเราและควรเพิ่มความระมัดระวังมากยิ่งขึ้น อุบัติเหตุจากการเบรกแบบกระทันหัน สาเหตุหลักคือการที่ไรเดอร์ไม่เข้าใจความสัมพันธ์ของระยะการเบรกกับความเร็วที่ใช้ ดังนั้นจึงควรทำความเข้าใจถึงความสัมพันธ์ของระยะเบรกกับความเร็ว รวมถึงการเว้นระยะห่างจากคันหน้าอย่างเหมาะสม ซึ่งจะช่วยให้การเบรกนั้นสมบูรณ์และปลอดภัย โดยทั่วไประยะทางการหยุดสนิทของรถในความเร็วที่ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะหยุดสนิทอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เมตร และในความเร็วที่ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะการหยุดจะไกลขึ้นถึงประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เมตร และสิ่งสำคัญที่จะลดอุบัติเหตุจากการเบรกกระทันหัน คือการไม่ขับขี่จี้ท้ายคันหน้ามากเกินไป และใช้ความเร็วตามที่กฎหมายกำหนด เพื่อการเบรกในระยะที่สั้นและปลอดภัย